ไปดูเรื่องร้อนๆทางการเมืองกันหน่อยครับ ระหว่างที่ยังมีการไต่สวนของปปช.กับเรื่องของจำเลยนักโทษที่ถูกควบคุมไว้ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ในระหว่างนั้นมีคนไปถามคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ด้วยนะครับ ถามเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการร่วมมือกันของพรรคฝ่ายค้าน ว่าจะไปจับมือกับพรรคพลังประชารัฐของบิ๊กป้อมหรือเปล่าคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยให้สัมภาษณ์ มีคนถามครับว่าสส5คนของพรรคไทยสร้างไทยยังอยู่ฝ่ายค้านไหมหรือว่าไปอยู่กับฝ่ายรัฐบาลแล้วคุณหญิงก็บอกว่าถามเรื่องอื่นดีกว่าถามเรื่องอื่นดีกว่าคุณหญิงบอกแต่นักข่าวก็ยังย้ำถามเรื่องเดิมนะครับคุณหญิงยังได้ตอบว่าในนามพรรคไทยสร้างไทยยืนยันว่าจะทำหน้าที่ที่ประชาชนอาจไม่มอบหมายโดยตรงแต่ตอนต้นเป็นการสลับขั้วพลิกคร่างแม้เราไม่ถูกมอบหมายในสิ่งที่ประชาชนคาดหวังก็ตามและเมื่อเราเป็นฝ่ายค้านก็ยืนยันว่าเราเหลือกี่คนเราก็จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่คือสรุปแล้วฟังเนื้อหาเนี่ยไปไปมาๆเนี่ยนะสส5คนของไทยสร้างไทยเนี่ยเหมือนไม่ได้อยู่ในกำกับดูแลของคุณหญิงสุดารัตน์ที่เป็นฝ่ายค้านแล้วนะแล้วคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไม่ได้มีสถานะเป็นสสด้วยเป็นหัวหน้าพรรคนะครับในความเห็นของฝ่ายค้านคือวันก่อนฝ่ายค้านเขามีการดินเนอร์กันนะในฐานะประชาชนรู้สึกยังไงบ้างฝ่ายค้านก็คือฝ่ายค้านครับมีหน้าที่ตรวจสอบการทำงานของฝ่ายรัฐบาลขอให้ท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่เถอะทำไมหลายคนมาไว้วางใจฝ่ายค้านที่คุณหญิงสุดารัตน์คือฝ่ายค้านหลายคนเนี่ยเขาตั้งคำถามว่าจะไว้ใจคุณหญิงสุดารัตน์ได้ไหมเพราะเคยเป็นลูกน้องของคุณทักษิณมาก่อน ถ้าถามว่ารณรงค์มองเรื่องนี้ยังไง ทำได้ทำไมจะทำไม่ได้ เพราะว่าที่เขาแยกออกมาตั้งพรรคใหม่มันก็ชัดเจนด้วยท่าทีทางการเมืองอยู่แล้วการมีฝ่ายค้านจะช่วยประชาชนได้ไหมในเรื่องใดบ้างฝ่ายค้านมีหน้าที่ตรวจสอบการใช้อำนาจของรัฐตรวจสอบนโยบายของรัฐตรวจสอบการทำหน้าที่ของหน่วยงานรัฐด้วยโดยผ่านกรรมาธิการของรัฐสภาเขามีหน้าที่ต่างคนต่างใช้โดยฝ่ายค้านจะตรวจสอบว่าการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปโดยชอบธรรมไหมเพื่อจะได้มีการเสนอแก้กฎหมายที่ไม่ชอบธรรมอยากจะพูดอะไรถึงรัฐบาลและพรรคฝ่ายค้านบ้างคือตอนนี้อยากรู้ว่าตกลงใครเป็นฝ่ายค้านใครเป็นฝ่ายรัฐบาลช่วยประกาศมาหน่อยได้ไหม เพราะว่าเราก็มีความชัดเจนแล้วของพรรคพลังประชารัฐว่าสสที่ถูกขับออกเขาย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรมพรรครัฐบาลที่มีดร.นฤมล เป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลขอความชัดเจนให้พี่น้องประชาชนดีกว่าว่าท่านคือฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลกันแน่